จ๊ะเอ๋น้องมีโชว์ น้องมีโชว์มาอะไร ฮะ
มาทำความสะอาดจ้า
พูดแล้ว
มาอะไร มาอะไรมา
นี่นะ
มาวัด
มันสิย่างขึ้นย่างลงอยู่นี่
มาวัด บอกสิ
คอยนอนเลย
มาวัดจ้า
ย่าง
อ๋
มาวัดจ้า มาทำความ
อ
เสาต้น
สะอาดจ้า
นี่มันสิ
ยายบ่ทันล้างหน้าให้บ่
ยังค่ะ
โอ้ย
ยังไม่ได้อาบน้ำเลยค่ะ
แต่บ่ทันได้อาบน้ำก็น่ารักปานนี้แล้ว
มีแต่อะไรมันหนี
น้องมีโชว์เพิ่นมากับยายเพิ่น มาทำความสะอาดกุฏิ เพราะว่าสิทำความสะอาด เพื่อสิพระเพิ่นสิมาอยู่มา ช่วยงานเนี่ย ฉลองโบสถ์ กุฏิหลังใหญ่มันกุฏิสองชั้น กุฏิโบราณแต่ก่อนพระอยู่นำกันในห้อง กุฏิหลังใหญ่หลังเดียว หนึ่งสองสามสี่ทั้งเทิงมีสี่ห้อง สี่ห้องเป็น กุฏิโบราณ เป็นวัดโบราณนะกุฏิหลังใหญ่
อิหยัง
ก็เลยมาเมี้ยนเมียน ของทั้งหลายทั้งปวงก็สิเก็บออกมา คนบ่ค่อยได้มาพักเทิงนี้กัน
เนี่ยมันไม่ได้ออกต้นห้องเลย
เพิ่นสิ เก็บออกมาจั่งสิถูบัดนี้ ถูเอา เอาน้ำมันมะกอกมาใส่
พอบอไปอันถึงเลยมัน ไปเห็นมาไป
จะว่าหันคิ้วแน่ยังหน่อย
สูตรหยัง
น้ำมันกัด บ่น้ำมันกัดกับน้ำมันโซล่า น้ำมันห่อจะว่าคิ้ว
เฮ็ดหยังมันถูบ่
ถูนี่ล่ะเงาคือกัน
มันสิบ่เป็น
เงาจนเมินนั่นแหละ
บ่พระอาจารย์มันต้องเอามาถู
มันสิบ่ ไฟไหม้
ท่านเอาใส่เทียนท่านบ่มีผู้ดูแลมันสิเข้าหมดคักกว่าเก่า มันต้องให้ผู้มาดู
บ่แม่นบ่ทาสีลงนี่เด้น่ะใครก็
อีหลีเอาน้ำนี่ล่ะเอาน้ำถูนี่ล่ะ
ห้ามจะได้ก็
ฮะ
พื้นฝ้า
บ่ผ้าปั้นเปียก
บ่บ่บ่ได้เอาน้ำย่อยไหมเจ้าค่ะ
เอาผ้าเปียกบ่ได้เอาน้ำย่อยเด้
ถ้าถ้าบ่มีผ้าในร่างเลยเด้ฝ้ามันคนตีฝ้าแล้วมัน
อืม
ผู้ฉันว่าสิเอาผ้าซุบ
สิเปื่อย
อ่าซุปน้ำแห้งๆไหมถู
น้ำถูซะเกินแห้งๆซะเกินได้อค่ะค่อยว่ากันใหม่
อืม
บ่ถ้าสิว่าเอาเทียนน่ะนะเอาน้ำมันบ่สู่น้ำมันกัดกับโซล่า
วันนี้ขั้นขั้นเฮาเอาเทียนมานี่ขั้นน้ำฝามาถือมันเสียดางแล้วมันจะเป็นการรักษายาก
อืม
มันเข้าใจอยู่แต่ว่าหันบ่สู่
เอาผ้าซุบเอาผ้าซุบน้ำ
น้ำมันกัด น้ำมันกัดโซล่าเนี่ย อย่าว่ามันสิไปใหม่มันแห้งก็คือว่าแห้งเลยเลยแต่ว่ามื้อนี้ดีแท้น้ำมันกัด
แช่ตะไคร้ใส่น้ำส้มสายชูให้หอม
เนี่ยหลายสูตรเลยอ่ะ
เอาเอาน้ำเปล่ามาผ่าถูซะเกิน
อืม
แม่นบ่ต้องเสร็จก่อน
สมัยตะกี้เขาจะต้มเปียกดูถูจังแดงดี
แม่
ถ้าเทียนเนี่ยต้องคัดคัดเรื่อย
บ่แม่นหยังดอกค่ะก็สิบ่อยากให้เอาเทียนต้มมันบ่มีผู้ดูแลบัดนี้
อืม บ่แม่นพระอาจารย์ก็เว้าไปซื่อๆแต่ว่าคันมีสูตรเดียวกันนั้นก็เอาเนาะ
เปิดออกมาเอาถุงดำไปใส่
พระอาจารย์เคยเฮ็ดก็เว้าไปซื่อเด้
เอาน้ำซุปผ่าซะเกินมาถูซะเกินค่อยว่ากันใหม่
เอง
เออก็มีอันนั้นก็เฮ็ดแล้วเนาะ อันนี้ก็เคยเฮ็ดจั่งซั้นก็ว่าไปตามกลอนมันซื่อเด้
แต่ว่าฮักฮักนี่บ่สูน้ำมันกัดกับน้ำมันจะว่าคิ้วใส่ผ้าถูเลยสิ
อืม
จำที่ใส่ชั่วข้าวเลยนะ ให้มันเงา
พูดแล้วคิดไปตาหนาบ่มีผู้รักษาพูดแล้วไปจ้ะ
ฮะ
บ่น้ำมันน้ำมันบ่ดังไงน้ำมันบ่ดัง
ซุปซะกันจ้ะ
เออเข้าใจอยู่น้ำมัน ถูน้ำก่อนนี่น้ำมัน เพราะว่า ไฟก็เอามาถูแล้วเทื่อนึงน้ำมัน
มันมันบ่หมองกันบ่
บ่เงาอยู่
เออ
นี่แล้วน้ำมันนี่นี่ผมเอาใส่นี่
อืม อืม
ถูแล้วเทื่อนึงผมซื้อมานี่
เดี๋ยวสิซื้อมาให้ดอกน้ำมันกัดกับน้ำมันโซล่า
นี่เอาใส่ผ้าเลยถูเลย รูด
เอาน้ำมันที่จะค่ะ
น้ำมันใส่ผ้า
น้ำมันว่าแต่อย่าเอาน้ำมันเบนซิน
แต่ว่าอย่าจุดเลย
มันเป็นสิ้นมาแล้วเราก็ไฟมัน
แม่น
แล้วเลยมันบ่
สิซ้ำแตกเบิ่งหน้าบักโนดมาซอยยังไข่โอโปอยู่เนาะ
เอาจีพระอาจารย์โอ้มือนั่นจี
แม่นมันทันเซาเด้
อันมือก็พระอาจารย์
แม่นเพีย
ฉันเห็นว่าไปกินกดฉันนึงชายค่ะเอาขนมหนาไปเหี่ยงก็ผู้หายกว่าเก่า
นั่นล่ะมันมันบ่ทันเซาเด้
เอาปลาลวกหนามันพุ่นติ
หน้ามันเพีย
นี่เบิ่งเบิ่ง
หน้าโพงเบิดของบักโนดน่ะ
หนาปลาโนด
ของไผ
ของบักโนด
ที่พระอาจารย์ลวกค้างปลาโนดลวกหนามันเดียว
ของบักโนดเป็นหลายกว่าพระอาจารย์เด้
หลายแล้วเนาะนา
พระอาจารย์ไปซื้ออัน
ฮ้อนฮ้อนที่ดอย
แม่นใส่อยู่ทาอยู่
นี่
แต่ว่าอั่น
โอ้ฉันว่าสิถามมันอยู่
นี่ ทาน้ำมันเลยเนี่ยมัน
เป็นจะเป็นขาดานไหมบัดนี้เจ้าค่ะ
ขาด่างก็บ่เป็นหยังดอก
ฉันว่าสิถามมันอยู่หมู่บ้านเอาปลาโนดหนาไปยังผู้หายกว่าเก่าบาดว่าหาเอ้ย
ไปเอ็นเอาร้านลงไปเนี่ยนะมันคุณจัดเร็ว
บ่รู้ว่ามันลวกหนานะ
น้องสิเป็นปอดเร็วๆ
บ่เป็นหยังหรอก
เอาเอาน้องลงไปตารางถ้ากันไปอยู่ตารางไป
น้อง
เอาได้ยินรู้เรื่องบ่
เอาอั่น แม่มันเป็นเป็นผู้จั่งใดนี่แม่มันน่ะ
ว่าแม่เป็นน้องมันแม่แม่สา
ยายจอมเราคือไม่โซ่เนาะ
หมอนึกว่าแม่เฒ่าคือจะ
พอแล้ว
ไปไปละไฟมาให้
แม่แม่เฒ่าก็ มันงามคนละแบบ
ไม่นี่จอมแล้วบางสี่ล่ะ
อ้ามไปงามมัน
อืม
คือไม่โซ่นี่ล่ะ
เดี๋ยวไฟขึ้นมา
สาวชาในบ้านทลาดตัวยายจอม
สาวซาเลยติ
แต่อาจารย์ก็งามไปงามมันตัวก็สั่นก็ได้ผัวผู้เดียวกันเนาะ
แม่น
แม่นบ่แม่นคู่กันแม่นสีงามปานใดก็บ่อนซ่อน
อืม
แม่นเจ้าสิรอปานใดก็บ่อนซ่อน
มาจะมีเช้ากับไปพุ่นวันไปได้ล่องเบิดแล้ว
อืม
ย่ำงาน
ลงลงรถมาจากกรุงเทพนี่ป๊าดพู้นล่ะติผู้บ่าว
ย่ำงานย่ำงานพอก็แม่บ่ไปเที่ยวกันลากเอาเสื้อผ้าย้อนใส่หน่อยวัด
แล้วยายเฒ่าก็ว่าได้ว่าเฒ่าก็ไปนั่นเอง
ฮะ
อันพวงหมดเลยเราพูดเฮา
ไปทางไหนอันเดียวอะไร
สูตรไปทางหุ่นก่อน นั่งถูก็ว่ากันไหม
แอนไฟขึ้นมาแม่นี่นะแม่จะกวนห้องนี่
พระน้องไปอยู่บ่อนบ่ไงลุงเด้อ
พระอาจารย์บ่รู้จักบอกผู้บ่าวที่มาเฮ็ดซอย
อิหยังก็
พระยี่ที่นั่นน่ะ ผู้เฒ่าบ่บอกเพิ่นเด้
หาพวกเราขาวหันน่ะเอาบ่เอาบ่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 
เอาเราเอาเรากินเหล้าไปนี่สิพ่อใหญ่นี่
สุดยอดอยู่กับหางบ่อละหนึ่งปีสอง
โอ้
แต่น้องเมียเราบ่เก่งเราเมียเลย
นึกว่า นึกว่าเราบ่กินเหล้า
เว้ยเบิดเข้าสมัย ที่ไหนมานั่งบ้านไหน
อืม
อาจารย์
ฮะ
ถ้าน้องเมียไปที่บ่เก่งก็ได้เมียเราได้ยังไงน้องเมียเราเก่งซื่อ อาจารย์รู้จักว่าน้องเมียไปที่บ่ได้
บ่หาให้เราบ่ได้เมีย
เอาก็ กูเสียคำมีนี่
จำซีละ
อืม เดี๋ยวไปยังละเฒ่าแล้ว
โอ้ยแล้วบอกบอกแล้วก็เล่นม่วนแสงสื่อแล้วบ่มีเมียเนาะ
อืม
ก็อยากได้อยู่แต่ว่าบ่เอาเรา
ก็เอาดอกลูกว่า
เราว่า
เอา
อืม
ถามไผเขาก็บ่เอาผัวอันนั้น
เออ
อันผู้สาวรุ่นเพิ่นได้ไปฟังลำน้ำเขาแม่เฒ่า
อยากมีพันพา
อืม
อุ้ยผู้เอาผัวดอกถามผู้ใดก็ได้ซั่นน่ะ มันสบายแล้วเขาสิเอาเฮ็ดหยังว่าซั่นดอก เออหาแนวยากแต่เจ้าของบ่
กินลงไปลูกยังหมอนขาดเลย
มันผ่านสิ
นี่หมอนเก่าที่ขายลูก
ที่มันลงเลยให้พ่อใหญ่แหลมเลย
หมอนไม้ค่อยเอาสวยไหม
หน่วยนี่ขายบ่เจ้าค่ะ
คันมันคันมันใหม่ก็บ่ขายคันมันบ่ใหม่ก็แต่ว่ามันขายบ่ได้ดอกมันมีแต่เฟียงอยู่ในหั่น หมอนหมอนเหลี่ยมเนี่ยมันบ่มีมีอันนั้นเด้ เขาเอาเฟียงยัดได้ข้างใน ถิ่มลงหน้าต่างเลยคุณแม่
เอาของมาใส่ไว้บัดนี้พระอาจารย์
ฮะ เอาถุงมาใส่ไว้
แม่น ตุ้มใดไม้ก็ตีผู้หน่อย
อืม กุฏิโบราณ แต่ก่อนพระก็อยู่ กุฏิเดียวจั่งซี้แหละ
ขันเก้านี่พวกขันเด้อพระอาจารย์
เอาแม่
ขอเอาไว้ก่อนบ่ว่าจะสิเอาว่าเอาแต่ว่าขอไว้เดี๋ยวสิว่าละ
นี่บ่เก่าๆซุมนี้บ่
เอาแม่ เอาแม่
ไผไหม้ไผไหม้สิไปล่างมัน
อืม
สวยได้เนี่ย
ข้อมัน โอ้ข้อมัน
เอาพ่อไปห้องพ่อเด้อ
หืม
ช่วย พ่อเราเด้อห้องนี้นอกจากเสียบน้ำมาถูไป
เอารถเจ้า
เอาแตน้ำมาถูเท่านั้น
เอาเอาถุงปุ๋ยใส่ลงไปเด้อ หลอดไฟหนูใส่ได้บ่เจ้าค่ะ
ได้ได้อะเนาะ แต่ว่าคุมื้อนี้มันเป็น แอล อี ดี เบิดแล้ว บัดนี้ซุมนี้มันกินไฟแรงบัดนี้ แต่ว่าก็ใช้ได้คือเก่านั่นล่ะ อุปกรณ์ก็มีครบเนาะ มีบาลาดสตาร์เตอร์มีเบิดเลย
เรียนมานี่
ไปขั้นเดียวกันเมื่อไปคนละขั้น
คนละคันเราสิไปรับลูกน้องเราอยู่จันทร์พร ขาเป็นหยังแม่พุ่น ขาเป็นหยังคือมีอั่น แนวติดส
โอ้ยจักว่าโรคเอดส์หรือโรคหยังบ่ค่อยอัน
อ๋อ
เป็นคือจะคนน้ำเลี้ยงบ่ดีเป็น
เป็นคือจั่งพระอาจารย์นี่ติ
แล้วพ่อเยาะขึ้น
อืม
นี่เด้แม่คุณ
อืม
เป็นพ่อเยาะน้อยๆเป็นคือยังไฟ
อ๋อ
ลวกหัวเนาะ วันนี้แตกออกแล้วค่อยพึ่ออก
แม่คุณนี่เอาไปซักเทียน
ไปหาหมออัน อันมาล้างแผลแม่พะนะ
อืม
นั่นจังสันเอาบ่พระอาจารย์
ไปล้างสอง
เอ้ย
พับพับไปบ่ดับบุตุอยู่เลยแต่ว่าพับไป
เออพาไปนั่นล่ะ
เอาไปหาแล้วแล้วแต่
ก็สิ
พาไป
จักแนวสิเอา
จักเสียไปไว้ใส่เนาะ
เออมันก็ คันเฮามันอันนั้นเฮาก็พับทิ่มเอาไปทิ่มนั่นล่ะ
ไว้จังสันเลยน่ะ
เอาจังสี่ปีรุ่นมากกับคุณใจ
นั่นล่ะเฮาเฮาก็เฮ็ดใช้งานนี่ล่ะมันเหตุปัจจัยทางหน้าก็แล้วแต่มัน
นั่นแหละก็ฮกก็สร้างสิบัดนี้
แม่นมันก็พระมาอยู่เพิ่นก็ค่อยกวาดอยู่นั่นล่ะ มันบ่ค่อยมีพระมาอยู่เทิงเนาะ ดีแล้วมันมีงานมันสิได้มาทำความสะอาดน่ะ
ด้วยอันนี้ไปทิมตินี่
แม่น
ทิมลงบ่
คันคันบ่ซักไว้ก็ทิ่มแล้ว
บ่เดี๋ยวมันบ่ได้เนี่ยเอาแล้วมันแล้วมันบ่แม่นสีวัดดอก
เปงเลง
บ่แตก
คือบ่ใส่เกือบมาพญายสอสะเวง
เว้ยผมบ่กล้าใส่
ย่านบาปสิ
บ่แม่นมันอันสิเหยียบอันเหยียบแก้วเหยียบหลอดไฟแตกไหม
ข่อยขออนุญาต
ไปได้เจ้าเด้อ บาทกับบาทตัว
ข่อยขออนุญาตแล้วก่อนสิใส่
ขออนุญาตแล้วพระอาจารย์ให้ใส่อยู่
อืม
แก้วหลายเว้ยมันกระจกแตก
เหยียบกระจกอันนั้นไหม
อันนี้ก็เอาไปเช็ด ล้าง
แม่น ล่างเขาก็เลี้ยงไว้ข้างๆแถวนี้แหละเท่านี้แหละคันเราลงไปข้างใต้มันก็สิหกเติมกันอีก
อัน
มันไป
ถ้าได้ใส่เอาไปล้างเช็ดถูก็ต้องเอา
อืม
บ่ มันไปถุงอ่ะนี่นี่ถุงอ่ะ
หมอนสามเหลี่ยมนี่ว่าตาบวชแต่อันนี้รถข้าทาบ่มีก็ว่าบ่ครบ เอาไปเช็ดไปล้างก็ได้ดอก
ซุ่มขายเขาเจ้าก็ว่าแหละเนาะ ซุ่มขายเขาเจ้าก็อยากขายเนาะ
แม่นบ่บ่ซื้อใส่นี่มันครบ
เออนั่นแหละเขาก็ว่าแล้วอันอันนี้ไม่ครบนะคุณแม่ คือความหมายเขาอยากขายนั่นล่ะ
เอาเงินใส่สิบ่ดีกว่าติ
ดีนะเนาะแต่กันซุ่มพ่อค้าแม่ค้าเขาจะขาย
เจ๊เจ๊กวดอันนึงนั่นไป
ส่วนแล้ว
นั่นน่ะ
เดี๋ยวของเดียวเดียวว่าเรากวดได้
โอ้เอ้ย แต่มันเป็นตะย่าน เพราะว่าผู้ฟานนั่น
คือฝาโล่ง เออกับฝาโล่งนั่นแหละมันสิเป็นหยังเนาะ
แต่ว่าเมียนไปหยังเพิ่งผิด
โอ้ยพิมพ์ลงไปเลย
พุ่นลงลงไปธนาตั้งพุ่น
พี่พี่พี่ พิมพ์ลงไปกับเบิ้งแน่น่ะถ้ามีคน
ดังกึบรถดอก
ถ้ามีเมษาลูกหลานมีกับพี่ ใช่
ต้องเป่าไปให้จัง
โอ้ย แป้งอ่ะ
หมดเด็กเขาเอ้ยล่าง
ได้แล้วเรียกเล่าได้แล้ว
เอาว่าผู้ผมตัวนี้คือเพิ่นตัวนี้
เออนั่นล่ะเราพักอยู่ห้องนี้เนาะแต่ก่อนนี่
เอาหมู่บ้านได้เงินเหรียญหรือยังก่อน เดี๋ยวไปนะ จะได้เงินเหรียญแล้วถ้ากันเมืองเลข
สองพันห้าร้อยสามสิบหก
สามหก
จ้า
โอ้โหเป็นเนี่ยอื่นมันเป็นแต่ซะแต่
เอาเนาะก็มีจังซั่นนั่นเนาะ ไม่ได้มีหยังล่ะพระก็มีส่ำนี้
พอได้เงินเหรียญซื่อ
เอาข่อยก็ถูกเด้อ
ๆพูดไม่ใช่ถึงสุริยาได้
ถ้าอาจารย์ว่านั่นอันเงินก็มองขายของถือเนาะบ่โอ้บ่
เออ
ฉันมากวาดอยู่ทั้งลุมก็ได้ฮอดหาเก่าแม่พ่อใหญ่เบิ่งก็ยัง
ถือ
เนาะ
ถือซ้ำ
งวดแล้วมา
บ่เห็นเลข
เพราะว่าก็ได้เงินบาทเงินเหรียญบาท
พ่อใหญ่เบิ่งเห็นหุ่นพ่อสอหาเก่าหรือเก่าหามาซื้อยังถือออกอีก
นี่อยู่ในกระเป๋า
เอาวันนี้มาทำความสะอาดกุฏิหลังไง
บุญ
ฮะ
เงินบาทเหรียญของบ้าน
เพื่อให้พระคุณเจ้าคนมาพัก ในช่วงฉลองอุโบสถ
ขอบคุณ